الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับ ชั่วโมงนี้จะมาเรียนรู้เรื่องของ มัดนะครับ มัดภาษาอาหรับนะครับภาษาไทยว่า เสียงยาวนะครับอักษรเสียงยาว นะครับอย่างน้อยจะมีเครื่องหมายอยู่อย่างนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับสมัย ที่ไม่ใช่เกรอตีเนี่ยนะครับ ลักษณะของเครื่องหมายมีอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกคือที่มีเครื่องหมายหนักอย่างนี้นะครับอันที่สองก็คือเครื่องหมายอย่าง ก็ไป เครื่องหมายหนักเนี่ยนะครับก็คือ ขึ้นมานี้แล้วก็หนักมาอย่างนี้นะครับ นี่เครื่องหมายหนักนะครับก็เรียกว่ามัดยามัดวาญิบมุตตะซินนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคือ ที่เบาๆ ลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้คือมัด ยาอิสมุงฟาซินนะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยจะยาวไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะยาว6ฮารอกัตตัวนี้3ถึง5ฮารอกัตนะครับ ก็คือนับ6ฮารอกัตนับ3อลิฟนั่นเองนับอลิฟ3ครั้งนะครับอันนี้คือ ถ้าเป็นมัดจริงๆก็คือที่เป็น แยกเป็นมัดวาญิบมุตตะเซนกับมัดยาอิสมุงฟาเซนนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับในเกรออาตีเนี่ยก็ เขาใส่เครื่องหมายเดียวแค่นั้นเองนะครับคือเครื่องหมายที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ให้ยาว3ถึง5ฮารอกัตนะครับทุกอย่างต้องยาวประมาณนั้นหมดนะ5ถึง6ฮารอกัตเลยนะครับ5ฮารอกัตเพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับว่าอักษรเสียงยาวนะครับที่มีเครื่องหมายอย่างนี้จะต้องยาวตลอด นะครับต้องยาวหมดเช่นดูตัวอย่างที่1นะครับ ยา ไอยูฮายาไอยูฮานะครับยาตัวนี้เห็นไหมครับที่ตรงนี้มีอักษรเสียงยาวอยู่นะครับก็ จะเป็น ยาวถึง5ฮารอกัตนะครับ5หรือ6ฮารอกัตนะครับ ยาวอย่างที่กันฟีฮาอัซวาจุนฟีฮา อัซวาจุนมันฮากับวาเนี่ยยาวไม่เท่ากันวาเนี่ยยาว2ฮารอกัตหรือยาว1อาลิฟนะครับตัวนี้ยาว1อาลิฟแต่ตัวนี้ยาว5อาลิฟ5ฮารอกัตนะครับ5ถึง6ฮารอกัตฟีฮา อัซวาจุน อัซวาวานี่2ครั้ง กูลูอามัน นาลู เนี่ยยาว5ฮารอกัตส่วนกูเนี่ย2ฮารอกัตเอง กูลู อามัน นาเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านกูลูอามันนาก็แสดงว่าตอนนี้เราอ่านผิดนะครับ อิน นี อัคอฟุเห็นนะครับอินนีนีตรงนี้ยาว5ฮารอกัตนะครับ ตอนอะคอคอนี่ยาว2ฮารอกัตเอคือ1อาลิฟนะครับวันนั้นเวลาอ่านอินนี อัคอฟุอะลัยกุมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เช่นเดียวกันตรงนี้นะครับ อุลา อิกะ ที่เราเรียนมาแล้วที่มีเครื่องหมายอย่างนี้เป็นไงครับเครื่องหมายนี้ก็คือถือว่า ไม่ต้องอ่านนะครับไม่ต้องอ่านไม่ต้องออกเสียงสระไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนี้ใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่า อูลานะครับ อูลานะครับส่วนลาตัวนี้ยาวไหมครับยาว5ฮารอกัตขึ้นไป5-6ฮารอกัตอูลา อิกะนะครับ ซู อันซู อันนะครับ บารีอุนนะครับ อิลมี อิลลา อิลมี อิลลาฮีนี่ยาว5ฮารอกัตส่วนลาเนี่ย2ฮารอกัตฉะนั้น จะเห็นว่าตัวนี้ก็คือลักษณะของท่าเรียนสมัยก่อนตัวนี้คือที่ผมวงกลมนี่นะครับวงกลมเหล่านี้นะครับเป็น มัดวาญิบมุตตะซิลนะครับมัดวาญิบมุตตะซิลส่วน ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้นะครับข้อนี้แล้วก็อันนี้เนี่ยสามบรรทัดเนี่ยนะครับเป็นมัด ยาอิซมุงฟาซิลนะครับซึ่งความหมายเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันในคอร์สต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับตัวอย่างต่อไปละฮูอัฎอาฟะ ละฮู อัฎอาฟะเห็นไหมอานี่ยาว2ฮารอกัตแต่นี่ต้อง5ฮารอกัตนะครับ กา ฟะตันนะกา ฟะตัน นะครับนี่ตัวต่อไปอาตุฮาจูนนีนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องมาเรียนรู้กันครับอีกนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมต้องหน่วงเสียงอันไหนต้องหน่วงอันไหนไม่ต้องหน่วง นะครับ อัลอานะอันนี้ก็ชื่อมัดเป็นชื่อมัดอีกชื่อมัดสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราจะเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตะมูรูน นีอาบุดูนะครับรูนนีอาบุดูอันนี้ต้องอ่านเสียง ยาวถึง5ฮารอกัตถึง6ฮารอกัตนะครับและขอกับหน่วงเสียงด้วยซึ่งเราจะเรียนรู้อีกครั้งว่า อะไรคือการหน่วงเสียงหรือการอิดกอมนะครับ วะจี อานะครับตอนนี้ก็ต้องยาวนะครับซู อาอันนี้มีต่ออีกแต่ก็สงสัยนะครับซู อาตัวนี้นะครับ ยา อายุฮะนะครับยา อายุฮะนี่ยาว5ฮารอกัตนะครับเรามาดูในอัลกุรอานนะครับในกุรอานในซูเราะห์ อัลกุเรชนะครับและอัลมาอูนมาดูนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมลิอีลาฟิกุรอยชมีมัดไหมครับมีอะไรเสียงยาวไหมครับไม่มีนะครับส่วนอันนี้ก็คือ ให้ยาวกว่าปกติก็คือมีตัวอลิฟอยู่นะครับ อีลาฟิฮิมริฮละตัชชิตา อิวัศไซฟเห็นไหมชิตาเนี่ยตามีเครื่องหมายนี้อยู่นะครับก็ให้ยาว5 ฮารอกัตขึ้นไป ฟัลยะบุดูร็อบฮาซัลบัยต์อัลลซี เห็นไหมครับอัลลซียานะครับตรงนี้เจอกับนี้นี่มีเครื่องหมายนี้ต้องให้ยาว5ฮารอกัตอัลลซี อัฎอะมะฮุม มินจูอิ วะอามานะฮุม มินคอฟ นะครับเพราะฉะนั้นอัลลซี อัฎอะมะฮุมซีตรงนี้ยาวมากกว่าฮาซานะมากกว่าตรงนี้ บูดูอันนี้ต้องยาวมากกว่านะครับอัลลซียาวมากกว่า ดูสุเราะห์อัลมาอูนครับ أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون เห็นครับรอตรงนี้ต้องยาวนี่มีเครื่องหมายอยู่นะครับมีที่เดียวนะครับยูรออูนวะยัมนะอูนัลมาอูนตัวอื่นไม่ยาวแต่ตรงนี้ต้องยาวกว่าเพื่อนนะครับนายดูสุเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับ อายะที่6เช่นอินนัลลซีนะกะฟะรูซะวาเห็นไหมซะวาตรงนี้นะครับต้องยาว5 6 ฮารอกัตนะครับซะวาอุนอะลัยฮิมอะอันซรตะฮุมอัมลัมตุนซิรฮุมลายุมินูน คตมัลลอฮุอะลากุลูบิฮิมวะอะลาซัมอิฮิมวะอะลา อับซาริฮิมกิชาวะ เห็นไหมครับอาลาตัวนี้นะครับจะยาวกว่าอาลากูลูบิฮิมวะอาลาซัมอิฮิมอันนี้2ฮารอกัตนะครับ2ฮารอกัตทั้งนั้นแต่อาลาตัวที่3ยาว5ฮารอกัตนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องดูให้ดีนะครับก็อาจจะมันมีหลักการมีอะไรอยู่นะครับ วะละฮุมอะซาบุนอะซีมวะมินันนาซิมันยะกูลุอามันนาบิลลาฮิวะบิลยอมิลอาคิรวะมาฮุมบิมุมินีนเรามาดูตัวที่มีสระกันดีกว่านะครับดูนี่ครับ วะมายัคดะอูนอิลลา อันฟุซะฮุมวะมายัชอุรูนเพราะฉะนั้นอิลลาลาตัวนี้จะต้องยาวกว่ามาตัวนี้นะครับต้องยาวกว่ามาตัวนี้นะครับต้องยาวกว่าซีต้องยาวกว่าอานู อันนี้สองฮารอกัตมาเลยแต่ลาตัวนี้เป็นไงครับมีเครื่องหมายนี้อยู่ต้อง5 ถึง 6ฮารอกัต วะมายัคนะอูนอิลลาอันฟุซะฮุมวะมายัชอุรูนเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดู ตัวต่อไปนะครับตัวก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ เห็นไหมตัวอื่นมีลาตุฟซิดูฟิลอัรฎิกาลู อิน นมานะฮนุมุสลิฮูนเห็นไหมครับกาลู อิน นมานะฮนุมุสลิฮูนเพราะฉะนั้นกอลูลูนี่จะต้องยาวกว่ากอและต้องยาวกว่ามานะครับเพราะนี้สองฮารอกัตแต่ลูต้อง5 ถึง 6ฮารอกัตนะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงเข้าใจนะครับเรื่องของมัดเรื่องของความยาวนะครับที่มีเครื่องหมายตรงนี้นะครับในกุรอานต้องให้ยาว5-6ฮารอกัตนะครับอินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์